ตอนนี้อาจารย์ได้อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณเอกพลและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
สืบเนื่องจากครั้งที่แล้วเนี่ยผมฟังอาจารย์ไปแล้วเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าพยายามปรับตัวเองนะครับ จากที่อาจารย์ได้พูดไปในหลาย ๆ เรื่องนะครับ แล้วก็ส่วนวันนี้เองเนี่ยอาจารย์บอกว่ามีเรื่องที่จะมาพูดคุยในส่วนของการเคาะสนิม หรือว่าการกำจัดกิเลสอีกด้วยอีกเช่นเคย หลาย ๆ คนในปัจจุบันเองผมเชื่อว่ากิเลสตัณหาเนี่ยก็ยังมีอยู่มากมายแน่นอน วันนี้อาจารย์มีเรื่องเล่ามากมายอะไรมาพูดคุยให้กับผู้ฟังได้ฟังอีกครับอาจารย์
จริงๆไอ้กิเลสเนี่ยมันเยอะไง
ครับ
บอกถ้ามันไม่มีตัวนี้ตัวเดียวเนี่ยโอ้โหพระพุทธเจ้าท่านบอกท่านก็คงไม่ต้องเกิดมาหรอก <laughs> ท่านเกิดมา
<laughs>
เพราะกิเลสตัวเดียวเนี่ยเอากิเลสตัณหาพวกเนี้ยมันมันเกิดมาเพราะมนุษย์มันกิเลสพวกนี้มันทำให้ไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยไอ้สามตัวไอ้หัวขบวนเนี่ยมันไอ้ท้ายขบวนมันก็ตามมาเยอะเลยใช่ไหมโลภโกรธหลงนะหัวขบวนใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ
เลยต้องมาเคาะสนิมกันไอ้สนิมก็คือกิเลสนี่แหละ
ครับ
พันเอกปิ่นเนี่ยได้ก็ให้พวกเรามาเคาะสนิมกันเคาะคนละโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กโป๊กเป๊กเคาะสนิมเพื่อเอาทองคำแท้เนี่ยเอามาใช้กันนี่แหละใช่ไหม
<laughs> ครับ ใช่ครับ
เพราะสนิมสนิมเนี่ยมันติดมาคนละมากน้อยแล้วแต่ถ้าเราเคาะสนิมหมดมันก็เกิดเป็นพระอริยะกันหมดอ่ะใช่ไหม
อืม ครับ
มากน้อยก็แล้วแต่เราจะได้ไปสวรรค์มั่งกลับมาเป็นมนุษย์ชั้นดีมั่งอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ถ้าเราเคาะกันไม่หมดมันก็จะกลายเป็นเปรตเดรัจฉานเป็นสัตว์เป็นเปรตเป็นอสุรกายกันเป็นแถว <laughs> ทุกวันเนี้ย
ครับ
ติดคุกติดตารางเป็นอะไรต่ออะไรต่างๆเหล่านี้เพราะว่ากิเลสเนี่ยมันพูดตรงๆนะมันเป็นมนต์ดำเป็นสิ่งที่มันแปะเปื้อนไปแล้วแล้วมันก็ทำให้เราเป๋ไงแทนที่มนุษย์เราจะใสใช่ไหม
ครับ
พูดตรงๆอ่ะพระจันทร์เนี่ยมันใสใช่ไหมพอมีเมฆมาบังมันก็แปะเปื้อนใช่ไหม
ครับ
เวลาเราขับรถไปเนี่ยไฟส่องมันใสพอมีอะไรมาแปะเปื้อนโคลนตมมาแปะเปื้อนนิดนึงไฟมันก็ไม่ใสพอไฟไม่ใสอ่ะเอกพลเวลาชาวนาเขาสุมไฟอ่ะใช่ไหม
ครับ
หรืออะไรต่างๆเนี่ยควันมันมาเนี่ยเราก็มองไม่เห็นใช่ไหมพอมองไม่เห็นเราเวลาเราขับรถไปเนี่ยเราก็ลำบากนั่นน่ะใช่ไหม
ครับ อืม ใช่ครับ
เหมือนเวลาเราดำเนินชีวิตอ่ะเวลาตาเรามัวไปเราเราเห็นผิดเป็นถูกถูกเป็นผิดเป็นไง
อื
ติดคุกติดตารางกันแถบเป็นแถวใช่ไหมยาบ้ายามายาขยัน
ม เยอะแยะเลยครับ
กินเหล้าเล่นการพนันคบคนชั่วเป็นมิตรเป็นไงนั่นแหละกิเลสทั้งนั้นแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
นั่นแหละที่เราจะต้องเอามาเคาะสนิมกันเนี่ยคราวแล้วเราเคาะไปสี่ตัวแล้วนะ
ใช่ครับ
วันนี้มาเคาะอีกสักสามสี่ตัวเป็นไงดีไหม
ดีครับอาจารย์
อ่าวันนี้ตัวที่ห้ามัคคะ
ครับ
มัคคะนี่แปลว่าอะไรลบหลู่คุณท่าน ดีไหมลบหลู่
ไม่ดีครับ
ไม่ดีไงคนทำผิดต่อผู้มีพระคุณโหคนนี้เคยช่วยเราให้เข้ารับราชการช่วยเราให้เรามีงานทำแล้วไปลบหลู่คุณท่านดีไหม
ไม่ดีครับ
ไม่ แล้วมันมีไหมล่ะ ในสังคมเคยเห็นไหมมี
มีเยอะแยะเลยครับ
เออมีเยอะนี่ไงเนี่ยเขาเคยช่วยเรานะครั้งหนึ่งเราเคยอดอดอยากอยากเขามาช่วยเราไปลบหลู่เขาซะอีกเนี่ย มีทั้งนั้นเนี่ยที่ว่ามาเนี่ยอาจารย์ก็เคยเห็นมาเยอะแยะไปลบหลู่ถึงแม้เขาจะเคยช่วยเรานิดๆหน่อยๆอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ไปลบหลู่เขาทำไมใช่ไหม
ครับ
อันนี้เขาเรียกคนอะไรอกตัญญูไม่รู้จักบุญคุณคนใช่ไหม
ครับ
การที่เขาช่วยเรานิดๆหน่อยๆอ่ะเขาก็มีพระคุณต่อเราแล้วอ่ะจริงป่ะ
จริงครับ
เอาง่ายๆเนี่ยฮั่นสินเนี่ย พูดเนี้ยหลายคนอาจจะรู้จักบางคนอาจจะไม่เคยรู้จัก ฮั่นสินเนี่ยแกก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีจะกินนะสมัยก่อน ไอ้ป้าคนหนึ่งแกก็หาเช้ากินข้าวมารับจ้างซักผ้าสมัยก่อนนะ
ครับ
อ่ะไอ้หนูไม่มีจะกินแล้วก็มากินป้ารับจ้างซักผ้าก็มากินกับป้าป้าก็ให้กินไม่มีจะกินน่ะ ในสุดฮั่นสินตอนหลังก็เป็นมือขวาของนู่นหลิวปังน่ะ ต้นราชวงศ์ฮั่นน่ะ
ครับ
เออฮั่นสินก็ไปตามป้าที่ซักผ้าเนี่ยมา แล้วก็ให้เงินให้ทองสร้างบ้านที่อยู่ให้ดูดิเห็นป้าให้กินนิดๆหน่อยๆยังรู้สึกบุญคุณของคุณยายคุณป้าที่ซักผ้าเนี่ยเห็นไหมเป็นเสนาบดีใหญ่แล้วเป็นมือขวาของหลิวปังต้นราชวงศ์ฮั่นเนี่ยเขาไม่อาจจะตัญญูเขาเป็นคนกตัญญูฮั่นสินนะเห็นไหม
อืมครับ
โด่งดังของเมืองจีนน่ะนี่เนี่ยเขาเรียกว่าคนกตัญญูไม่อกตัญญูไอ้คนอกตัญญูก็มีนะแต่ไม่อยากจะเล่านะเล่าคนกตัญญูดีกว่า
อืม <laughs> ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นคนที่เขาเรียกมักขะเนี่ยแปลว่าคนไม่รู้จักบุญคุณคน
ครับ
เนี่ยบางคนทั้งที่รู้ๆว่าเขาเลี้ยงดูปูเสือตัวเองมาตั้งแต่อยู่วัดอยู่วาเป็นเด็กวัดหลวงตาหลวงพ่อเลี้ยงดูมาไม่มีข้าวจะกินก็ให้อยู่วัดอยู่วาเลี้ยงดูจนจบมหาวิทยาลัย ไม่ต้องฮะบางทีก็เลี้ยงจนไปเมืองนอกเมืองนามา มีบุญคุณต่อแผ่นดินอะไรต่ออะไรเยอะแยะยังไม่รู้จักบุญคุณเลยนะนี่เขาเรียกพวกนี้เรียกมักขะ ลบหลู่บุญคุณแผ่นดินลบหลู่บุญคุณ คนที่เขาเลี้ยงข้าวแดงแกงร้อนตรงนี้
ครับ
ดีไหมล่ะ
ไม่ดีครับ
นี่ไงเขาเรียกว่ามักขะลบหลู่บุญคุณท่านพอไม่ดีแล้วมันไงมันก็เป็นไปตามกฎแห่งกรรมอะจริงว่ะ
อืม จริงครับ
พวกนี้กรรมก็จะมาตาม โทษเป็นไงบ้างพวกนี้มีโทษไหมมี ไม่ว่าหญิงชายทั้งหลายเนี่ยลงเป็นคนลบหลู่บุญคุณแล้วแล้วก็แม้มียศมีทรัพย์มีความรู้สูงยังไง สุดท้ายมันก็ต้องพังทาบลงมาถูกเขาตำหนิติฉินนินทานะคอรหาทั่วไปนะเจริญยากหมู่นี้ เจริญไปเดี๋ยวมันก็ล่วงลงมานะ
อืม ครับ
เหมือนซากศพตายแล้วนะพอคนเขารู้เขาก็หมดศรัทธาแล้วจริงป่ะ
จริงครับ
คนที่อกตัญญูแหละใช่ไหม อาจารย์นึกถึงเคยดูหนัง ในพลพัตตันในพลกระดูกเหล็กอ่ะอาจารย์เคยดูนะเขาเป็นเพื่อนกับในพลไอเซนฮาวอ่ะเขาบอกเขาอาจจะไม่เก่งเท่าไอเซนฮาวเขาอาจจะเป็นคนไม่เก่งแต่เขาเป็นคนไม่อกตัญญูต่อแผ่นดินเขาพูดเนี่ยื
อ ม
เขาอาจจะไม่ใช่คนเก่งวันหนึ่งในนั้นเขาเป็นคนไม่อกตัญญูต่อแผ่นดินเกิดตัวเองโอ้โห
โอ้โห
นี่นะ ในพลแพตตันในพลกระดูกเหล็ก
ครับ
ใช่ไหมเป็นอย่างหายากนะเอาบ้าละหามนะก็เป็นทหารแท้เลยแหละพลแพตตันในพลกระดูกเหล็ก
ใช่ครับหายากครับ อืม
ทีนี้วิธีละผู้ใดรู้สึกว่าตนเองมีมลทินในข้อนี้แล้วเนี่ยธรรมะ ที่จะละได้ก็คือกตัญญูกตเวทีนึกถึงอุปการะที่เขามี ก็คือตอบแทนคุณท่านจะนึกถึงคนจีนเสื่อผืนหมอนใบไหมล่ะ
ครับ
ที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารเมืองไทยอ่ะใช่ไหมพึ่งแผ่นดินไทยท่านก็ตอบแทนบุญคุณคนจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็เห็นเมืองไทยเป็นที่พึ่งพระเจ้าแผ่นดินเป็นที่พึ่งคนจีนจะสำนึกในบุญคุณแผ่นดิน ก็ดูรูปแม้จะมีรูปฮ่องเต้จีนแต่ก็จะมีพระเจ้าแผ่นดินไทยด้วยสังเกตไหม
ครับหลายๆพื้นที่มีครับ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวจะมี เมาเซตุงก็จะมีในหลวงเราด้วย
ใช่ครับ
เป็นที่คู่กันเขาก็จะนับถือทั้งจีนทั้งไทยเรานะนี่เขาก็ไม่ลืมไหว้เจ้าด้วยไหว้พระเจ้าแผ่นดินด้วยเนี่ย
อืม
นี่ก็วิธีละก็คือใช้ธรรมะความกตัญญูกตเวทีนี่แหละกตัญญูรู้คุณกตเวทีตอบแทนพระคุณเห็นไหม
ครับ
กตัญญูนี่รู้กตเวทีนี่ตอบแทนต้องตอบแทนด้วยกตัญญูอย่างเดียวไม่ได้ต้องกตเวทีก็คือต้องตอบแทนด้วยนะ
ครับ
ต่อมาอ้าวอีกตัวหนึ่งปลาสะพูดภาษาบาลีคนจะเข้าใจยากปลาสะแปลว่าตีเสมอกิเลสนะตีเสมอเนี่ย
กิเลสครับ
ตีเสมอนี่แปลว่าอะไรยโสโอหังไปยกตนเทียมท่านโอ้โหติดยศได้วันเดียวไปตีเท่ารุ่นพี่เขาเลยใช่ไหม
ครับ
ยศเท่ากันอะไรเงี้ยเห็นไหมร้อยตีเท่ากันร้อยโทเท่ากันโอ้โหแต่เขา เป็นมาห้าปีเลยเองเพิ่งปีเดียวเนี่ยใช่ไหมไปตีเสมอเขาไม่ได้หรอกใช่ไหม
ครับ
ยโสโอหังไม่ได้ดาวเท่ากันเนี่ยโอ้ยแต่เขาดาวลาขึ้นแล้วอ่ะใช่ไหม
ใช่ครับ
ไปตีไม่ไปตีเสมอไม่ได้โอ้โหเขามีรุ่นมีเหล่ามีโอ้โหเยอะแยะใช่ไหม
ครับ
เขาเอากว่าเขารุ่นไหนแล้วอ่ะใช่ไหมไม่ได้หรอกเห็นตรงนี้มันดูอ่ะเขาเก๋าเขารุ่นไหนอะไรต่ออะไรใช่ไหม
ครับ
จะไปบอกว่าเอ้ยดาวสองดวงเท่ากันนะอะไรอะไรไม่ได้เราดูถ้าว่าเขารุ่นไหนเขามีอะไรต่ออะไรเหนือกว่าเราไหมเขาเป็นมากี่ปีแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นรู้ไม่รู้เนี่ยโค้งไว้ก่อนทำความเคารพไว้ก่อนเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ก่อนเนี่ยภาษาแล้วตีเสมอเนี่ยมันไม่ดีไง
ครับ
พวกนี้มันเป็นอุปกิเลสพวกนี้มันไม่ดี มันแปลว่าพวกสนิมอ่ะถ้าเราเคาะได้เนี่ย ค่อยๆเคาะไปทีละตัวละตัวเคาะได้หมดแล้วก็โอ้โหชีวิตเราจะใส เราก็จะได้ไม่หม่นหมอง ไม่หมองหม่นนะ
ครับ
กิเลสพวกนี้มันต้อง ศึกษาไปเรื่อยๆค่อยๆเคาะไปเรื่อยๆไม่มีใครเคาะได้หมดหรอกต้องเคาะได้หมดเป็นอย่างน้อยค่อยๆเป็นโสดาบันสกิทาคามีอนาคามีไปเรื่อยๆใช่ไหมโอ้ได้โสดาบันชาตินี้ก็บุญหัวแล้วนะ
ใช่ครับ อืม
เอกพล
<laughs>
พระพุทธเจ้าบอกถ้าใครชาตินี้ได้โสดาบันนี่ก็โหยิ่งกว่ามหาราชอีกนะโสดาบันเนี่ยยิ่งกว่ามหาราชเลย
อืม
นะอ่านี่ปราสะนะนี่ความหมาย ทีนี้โทษของปาสะพวกตีเสมอยกตนข่มท่านเนี่ยตามธรรมดาแล้วคนเราเนี่ยจะเป็นคนดีมีผู้นิยมก็เป็นที่รู้จักวางตัวพอเหมาะพอควรนะ
ครับ
เป็นผู้น้อยก็รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนไว้ก่อนเป็นผู้ใหญ่ก็รู้จักถ่อมตัวเขาเรียกว่าตามธรรมเนียมใช่ไหม
ครับ
ผู้ใดตั้งอยู่ในปาสะตีเสมอกับผู้ใหญ่ไม่เคารพไม่เชื่อฟังไม่ยำเกรงผู้นั้นละเมิดธรรมเนียมก็เป็นที่รังเกียจของสังคมเจริญยากเหมือนกันนี่โทษเห็นไหม ทำไมเจริญยากรู้ไหมเพราะว่า
อืม
มันเป็นจ่ามันไปทำหน้าที่เป็นนายพลบางทีไปเดินนำหน้านายพลสักก็มีนะ <laughs> มีผู้ใหญ่บอกเฮ้ยแก้วมึงดูไอ้นี่ไอ้นี่มาเดินนำหน้ามันเป็นนายกูหรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
เคยมี เขาบอกว่าดูสิมันเดินนำหน้ามันจะเป็นนำหน้ามันจะเป็นนายกูหรือเปล่าวะเนี่ย
ครับ
มีนะแม่มันเดินกลางนะนำหน้านายมีไอ้พวกกลางตาเนี่ยเคยเห็นแล้วมันก็ได้แค่นั้นแหละมันอยู่ตรงนั้นเนี่ย เป็นจนบ่าเหลืองอยู่ตลอดจนเกษียณนั่นแหละ เพราะนั้นเนี่ยเนี่ยตรงนี้บางทีไม่รู้เขารู้เราไง
ครับ
นะอันนี้ก็เล่ากันฟังเพราะฉะนั้นอะไรอย่าไปใหญ่เกินตัวไปใช่ไหมเอาพอดีพอดี
ครับ
อ่อนน้อมถ่อมตนไหมดี
อืม
พวกแข็งนะไปก่อนแล้วพวกแข็งเนี่ยพวกมันไม่มีชีวิตชีวาพวกแข็งนะใช่ไหม
ครับ
พวกอ่อนเนี่ยก็คือมีชีวิตทีนี้วิธีละไอ้พวกความนั่นก็คือ ใช้ อัตตัญญุตาก็คือรู้จักตนรู้จักคารวะรู้จักเคารพ รู้จักถ่อมตัวอปจายนะแปลว่าถ่อมตัวถ่อมตนคารวะเคารพรู้จักให้ความเคารพรู้จักถ่อมเนื้อถ่อมตัวไว้นั่นแหละ
ครับ
ให้เกียรติ
อืม
อย่าทำต่างนักอะไรเงี้ย รู้จักให้เกียรติคนอื่นเขาอะไรเงี้ย
อืม ครับ
รู้จักถอยรู้จักตัวเองรู้จักว่าตัวเองเป็นอะไรรู้จักยศเราแค่ไหน รู้จักว่าเราเป็นใคร หน้าที่เราเป็นใครเนี่ยเราเป็นคนขับรถ เราเป็นลูกน้องเราเป็นใครเรารู้เราเรายศแค่ไหน
อืม อืม
ถ้าเรารู้ว่าเราเป็นใครเราก็ แค่นั้น เรามีความเข้าใจตรงนั้นเมื่อวันหนึ่งเราโตแล้วเราเป็นอะไรเราก็เข้าใจนะ
ครับ
ต่อมา
ครับ
อีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้ก็คือมัจฉริยะ แปลว่าอะไรรู้ไหมขี้เหนียว ตนี
<laughs>
ไอ้พวกนี้มันก็เป็นความแบ่งระหว่างฟุ่มเฟือยฟุ่มเฟือยนี่ดีไหม
ไม่ดีครับ
ไม่ดีนะฟุ่มเฟือยนี่ไม่ดีขี้เหนียวไม่ดี
ไม่ดีครับ
ใช่ไหมไม่ดี
อืม
ขี้เหนียวนี่ยังไม่ดีอ่ะฟุ่มเฟือยก็ไม่ดีนะ
ครับต้องเผื่อแผ่ครับอาจารย์
ฟุ่มเฟือยนี่มันเกินไป
ครับ
ขี้เหนียวนี่ก็ตืดไปเนี่ยต้องพอดีพอดี คือสายกลางนะ
ครับ
เขาเรียกว่ารู้จักกินรู้จักใช้ รู้จักเก็บขี้เหนียวนี่ไม่ให้เลยใช่ไหม ตืดเลย
อืมครับ
ต้องพอดีพอดี เพราะมัจฉริยะเนี่ยแปลว่าความตนี คือไม่ไหวเลยคือตืดไปพวกนี้ตายไปแล้วเนี่ยตกนรกด้วยนะขี้เหนียวเนี่ยในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีเยอะพวกอานนท์เศรษฐีไงที่อาจารย์เคยเล่าอยู่บ่อยๆอาจารย์จะเล่ากฎแห่งกรรมด้วยอานนท์เศรษฐีเนี่ยตายไปทั้งตกนรกแล้วเกิดเป็นจันทานเกิดเป็นอะไรต่ออะไรเยอะแยะไป
ครับ
พวกขี้เหนียวเนี่ย
อืม ครับ
ขี้เหนียวเนี่ยมันเหมือนกับสมมติว่า เรามีเงินเยอะแล้วเราขี้เหนียวก็เหมือนคนไม่มีเงินน่ะจริงป่ะ
ครับ
จะกินดีเลยโอ้โห ถึงหนึบถึงหนึบถึงหนึบกว่าจะกินได้โอ้โหมันไม่มีเงินก็ดีกว่า
<laughs>
นะ
ครับ
สมควรให้ก็ไม่ให้สมควรจ่ายก็ไม่จ่ายขี้เหนียวเนี่ยไม่มีประโยชน์พวกนี้อดีตชาติเนี่ยคงงกงกเงินเงินคนคนทำบุญก็แบบกระเม็ดกระแม่ ถวายของพระก็ไม่ค่อยเต็มใจให้พวกนี้มีประวัติพวกนี้จะถ้าไปดูในลักษณะการทำบุญก็ไม่ไม่ค่อยได้เต็มที่พวกขี้เหนียวและตนีมันไม่เหมือนประหยัดนะคนละเรื่องกับประหยัดนะ
อืม
ประหยัดนี่คือรู้จักกินรู้จักใช้นะประหยัดเนี่ย
ครับ
ประหยัดเนี่ยต่างจากพวกขี้เหนียวนะคือตรงกันข้ามนะขี้เหนียวนี่ไม่จ่ายเลยส่วนสุรุ่ยสุร่ายนี่ก็จ่ายช่วยเลย
ครับ ครับ
ขี้เหนียวนี่ไม่ยอมจ่าย มัจฉริยะนี่ขี้เหนียวนี่ก็เป็นสนิมในใจนะแปลกนะ
ครับ
เป็นสนิมอันหนึ่งเหมือนกันนะมัจฉริยะเนี่ย ทีนี้โทษของมัจฉริยะเนี่ยเป็นเหตุให้ไม่ได้บุญสังเกตไหมที่สมเด็จโตท่านเล่าอ่ะที่ไปที่แถวสมุทรสาครสมุทรสงครามอะไรเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คนจะทำบุญพอเห็นสมเด็จโตพายเรือธรรมดาไปอ้าวกลับเอาของที่จะทำบุญเยอะแยะแทนที่จะพายเรือระดับใหญ่ๆไปไปเรือเล็กๆคนจะทำบุญก็เอาของทำบุญออกทั้งหมดเลย
ครับ
สมเด็จโตท่านก็เลยเทศโปรดซะเลย
ครับ
นะครับโปรดว่าฉันมาโปรดเกี่ยวกับเรื่อง การที่ฉันพายเรือเล็กๆมาเนี่ยเพื่อโปรดไม่ได้มา โปรดเทศเพื่อจะมาเอา ทรัพย์สินเงินทองอะไรใหญ่โตอะไรนักหนานะ
ครับ
พอเทศแล้วถูกอกถูกใจก็เอามาทำบุญใหญ่สมเด็จโตได้ก็เอาของที่มาทำบุญเนี่ยแจกหมดเลย
อืม
แจกหมดแต่เพราะสมเด็จโตท่านไม่ได้สนใจเรื่องทรัพย์สินเงินทองอะไรอยู่แล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยโทษของมัจฉริยะหรือว่าพวกนี้ เป็นเหตุให้ไม่ได้บุญไง แล้วก็ไม่ได้ส่วนที่ตนจะได้ นะการจ่ายทรัพย์ไปไม่ยอมจ่าย ตนจะไม่ได้บุญไม่ได้กุศลจิตใจ ของคนตนีเนี่ย ย่อมไม่ได้พอกพูนมันพอกพูนด้วยกิเลสมีโลภะ คนฝูงก็รังเกียจด้วยใช่ไหมโอ้ยนี่ เค็มยังกับเกลือเคยได้ยินไหม
<laughs> เคยครับอาจารย์
แล้วพวกนี้มันก็ไม่ได้บุญแล้วต่อไปคนก็รังเกียจไง ไปไหนใครก็ไม่อยากคบด้วยใช่ไหม
ครับ ครับ
เนี่ยโทษมีเยอะเลยนะนอกจากจากนั้นแล้วภพภูมิหน้าก็อยากโดนด้วยนะเพราะว่าการที่ไม่ให้ให้แล้วบางคนเนี่ยพอใส่ซองแล้วโอ้ยดึงออกดึงออกเนี่ยโอ้โหมันติดยาวเลยนะโทษเนี่ยพวกตนีทีเหนียวเนี่ยเนี่ยเนี่ยเป็นอุปกิเลสตัวหนึ่งเลยเคาะสนิมให้ดี
ครับ อืม
คิดให้ดีนะ
ครับ
วิธีละคือ ให้จาคะ จาคะแปลว่าอะไรก็เสียสละซะ ปล่อยซะบ้างเพราะว่าจริงๆตัวเรามาก็ไม่มีอะไรมาเห็นไหม
อืม
แบ่งปันซะตัวนี้เป็นตัวสำคัญนะพวกตนีทีเหนียวเนี่ยสำคัญ เสียสละซะ แล้วก็ให้ทานซะเฉลี่ยทรัพย์ของตนให้แบ่งให้คนอื่นซะบ้างนะต่อไปอีกสักตัวหนึ่ง
ครับ ครับ
ตัวมายา เคยได้ยินไหมมายา
อุ้ยชอบคำนี้จังเลยมายา มันรู้สึกว่ามันมีทั้งดีและไม่ดีหรือเปล่าครับอาจารย์มายา <laughs>
<laughs> มายาแปลว่าอะไรมายาแปลว่าเล่ห์
ครับ
มายากลไงมันเป็นว่าของจริงว่าล่ะ
เอ่อไม่จริง
ไม่ใช่ของจริงใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า มายาแปลว่าเจ้าเล่ห์ไง อ่าคนมีมายาก็เรียกว่าเจ้าเล่ห์อ่าพระพุทธเจ้าบอกว่าของไม่จริงก็คือมายากลไง
อืม ครับ
แก่นกล้วยมีจริงไหม
มีไหมครับอาจารย์
ไม่มีกล้วยไม่มีไม่มีแก่น
อ๋อครับ
มายามายากลก็ไม่มีจริงไง
ครับ
ที่พระพุทธเจ้าของที่ไม่มีจริงเนี่ย มายากลแก่นกล้วยเนี่ยพวกนี้ใช่ไหม
ครับ
มายาแปลว่าเล่ห์ หรือกล คนมีมายาเขาเรียกว่าเจ้าเล่ห์ เจ้ามายาวิธี
อืม
อยากให้เขาก็มาเข้าใจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงแต่มายากลมันก็ของโกหกอยู่แล้วไงใช่ไหม
ครับ
ถามว่าคนชอบไหมเล่า
ชอบครับ
อ้าว <laughs> เราชอบไปดูอ่ะ
หลายๆคนก็ชอบด้วยความ entertain ไงอาจารย์เพื่อความเบาสมอง
ใช่ แต่ละคนก็ชอบดูไง
ครับ
แล้วมันก็สนุกด้วยไงใช่ไหม
ใช่ครับ
คนมีของโกหกไงก็ชอบอยู่แล้วไง
อือหือ
วิธีการก็อยากให้เข้าใจคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง จึงออกเล่ออกแสดงไปเรื่อยคนก็ชอบดูนะอาจารย์ยังชอบดูเลยนะดู
ครับ
ระดับโลกบางทีดูแล้วก็เพลินดีอยากดูมันยังไงโกหกนะคนฟันคอขาดเปี้ยงคนก็ครึ่งเลย แต่แล้วมันก็ออกมาเดินเล่นได้ใช่ไหม
อืม ใช่ครับ
ดูดิระดับโลกเลยอ่ะโอ้โหเยอะแยะนะ เนี่ยมายาแบบว่าเล่ห์กลไง
จริงครับ
นี่มันก็เป็นอุปกิเลสอีกอันหนึ่งเลยนะเอ้าทุกวันนี้ที่คนโดนโกงแชร์โกงอะไรต่ออะไรมายาเปล่าล่ะ
ใช่ครับหลอกลวง
เดี๋ยวนี้โกงกันทางอินเทอร์เน็ตเลยใช่ไหมเรา
ใช่ครับ
โกงโกงกันทาง ทางมือถือแล้วใช่ไหมล่ะ
หลากหลายรูปแบบเลยครับตอนนี้
โอ้โหสุดยอดเลยไหมล่ะ
ครับ
คอลเซ็นเตอร์ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับผมนี่โดนบ่อยมากเลยอาจารย์
โกงกันทาง โกงกันทางอากาศเลยใช่ไหมล่ะตอนนี้
ครับ
นี่ไงโทษของคนเจ้าเล่ห์เป็นคนหาความจริงไม่ได้ จับได้ถ้าคนเดียวก็ยากที่จะไว้วางใจแหละใช่ไหม
ใช่ครับ
คนเช่นนี้ก็เรียกคนกับกอบ
ครับ
รอยลิ้นกับเราที่รังเกียจของสังคมนี่นะสมมติ วิธีละก็คือเขาบอกว่า บำเพ็ญตนเป็นคนมีสัจจะว่ามันก็ยากนะไอ้คนพวกนี้ให้มีสัจจะคือความซื่อสัตย์กำจัดมายาให้หมดไปโอ้ยากมากนะใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
พวกนี้มันเกิดมาเพื่อเป็นแบบนี้อยู่แล้วไงใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยที่ว่ามาเนี่ยสามสี่ตัวคงจะได้ครั้งละประมาณ สามสี่ตัวเนี่ยแหละ
ครับ
ใช่ไหมก็ไปพินิจพิจารณาดูวิธี การที่พุทธเจ้าท่านว่ามาเนี่ย
อือหือ
ก็จะมี ทีละครั้งละสี่ตัวที่เราจะมาเล่าสู่กันฟังว่ามันเป็นอุปกิเลส
อืม
เราก็มาเคาะสนิมให้ฟังกันทีละสามสี่ตัวสามสี่ตัวมีทั้งหมดสิบหกตัวมีแปดละใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวงวดหน้าอีกสักสี่ครั้งก็
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับพลตรีหลักแก้วอมโรสถนะครับที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็มาพูดถึงให้แรงแง่คิดดีๆกับเราในวันนี้นะครับก็ต้องขอบคุณมากนะครับอาจารย์ครับ
ครับสวัสดี